ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทองใสพารวยนะครับ ซึ่งเมื่อนี้ก็ได้มาตามต่ออาจารย์น้อยนะครับ
เรียนหันไว้แล้วมันดัง
มา ตามต่อเพิ่นว่า
ภาพข้างในออกมา
ผ่านขึ้นวันพระมาแล้วเพิ่นได้เฮ็ดหยังบ่หรือว่ายังเป็นตัวเก่าหรือเป็นตัวใหม่จังใดก็ ติดตามต่ออีกนะครับ ในงวดประจำวันที่ สิบหก กันยายน หกสิบสี่ นี่นะครับเนาะ กลับมากับพอดีอาจารย์น้อยเพิ่นก็อยู่พอดีนะครับเนาะ เอาสำหรับท่านที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจแก่ทั้งช่องทองใสพารวยนะครับ สวัสดีครับอาจารย์น้อยครับผม
ครับ ครับผม
เป็นจังไหนเนาะครับได้ เฮ็ดไหมบ่ครับขึ้นวันพระที่ผ่านมาหรือว่าได้ฝันบ่ครับ
ยังยังบ่ได้เฮ็ดนะครับเลขก็เอาตัวเก่านี่แหละครับ อืมก็งามอยู่อะบ่ได้บ่ได้เฮ็ดอีกแล้ว
ครับ ตัวเก่านี่คือตัวใดเนาะครับ
อืมตัวเก่า นี่นะครับห้าเจ็ดสองตัวเก่าห้าเจ็ดสองห้า ห้าเจ็ดสองแล้วก็ยัง ห้าสองห้าเจ็ดห้าหกนี่นะครับ
อืม
ห้าเจ็ดเล่นได้ว่านั่นก็ อันเล่นสองตัวนี่นะครับมักสองตัว
ตัวใดครับสองตัว
ห้าห้าสองห้าเจ็ดนี่นะ
ห้าสองห้าเจ็ดเอ้า
ห้าเจ็ดสองเจ็ดสอง
เมื่อกี้นี่คือได้ยินว่าหาหกเนาะ ช่วงหนึ่งคือได้ยินว่าหาหก
ตัวนี้นะครับ ตัวเก้านะกลับเอากลับเอาหมายว่าขึ้นขึ้นลงลงออกหมายว่าซับเลขนี่นะครับ
อืมขึ้นลงไว้แม่นบ่
อืม
ก็คือ
ตัวเก้านี่นะ
ห้าหกห้าเจ็ดนี่เนาะครับเนาะ
ครับครับครับ
ห้าสองห้าหกห้าเจ็ดขึ้นลงตัวหนึ่งคือห้าเจ็ดขันลงกับห้าหกเนาะครับเนาะ
อ่า ครับ ครับเลขตัวเก้านี่นะครับ
คือได้ยินว่าห้าหกสนับ
เจ็ดสองเจ็ดสองสองเจ็ดตัวเก้านี่ละ แต่ว่าเฮาเฮาปีนใส่เอาก็ว่าน่ะ
ครับผม
ตัวเก้าหั่นล่ะ
ครับ
บ่ได้เฮ็ดอีก
บ่ได้เฮ็ดอีกตัวนี้
ตัวนี้มันก็งามแล้วนะ อันเฮ็ดอีกนี่ล่ะถ้าไปเฮ็ดงวดหน้า <laughs> เฮ็ดงวดเดียวพอแล้ว
<laughs> งวดนี้มั่นใจคักแล้วแม่นบ่ครับ
ก็ลองลองมึง
ครับ
อืม บ่แน่นอนดอกอีหยังก็ได้
เพิ่น เพิ่นบ่เคยซ้ำเลขนะ
ครับ
เออ
อาจารย์น้อย
อืมเฮ็ดเทื่อเดียวนะบ่เฮ็ดอีกหลายเทื่อ
บ่ได้ลำไร
อื
อืมคันท่านถือคันเพิ่นให้ก็ให้โลดนะถือก็ถือโลดติดโลด
ม
อืม
ครับ
อืมอื่นนี่แหละ
ไปดูสิ
ฟังมึง
<laughs>
<laughs> เออ
เข้าให้อีกดีเลยเนาะโอ้ย
บ่ได้โชคอีกเออ
เข้าให้อีก เข้าให้อีกครับ
เออถ้าได้ได้โชคกับมึงรอดมือนี่แหละ
ถ้าเข้าสามแต่ที่เข้าสามตัวมันนี่จักงวดแล้วครับ
เขาสามตัวมันนี่สองงวดแล้วเขาสามตัวนี่ เลี้ยงกันมาสองงวด
ครับผม
นอกนั้นมีแต่สองตัว
ครับ ครับ
อืมสองตัวสองตัวมากับมาสามสามนี่สองงวดเข้ามานี่
ครับ
ไปแต่อัน เจ็ดห้าศูนย์มานี่กันก็ไปอันสี่สี่เจ็ดสองมานี่นะ นี่งวดที่สามมันเข้าสามตัวดีก็ดีแล้วเนี่ย
สี่
คนนี้ได้โชคได้ไส้นะเนี่ย
สี่เจ็ดห้า
สี่เจ็ดห้าบ่
อืม
สี่เจ็ดห้ามันเขา
อืมสี่เจ็ดห้าเขา
ครับ
อืม
แต่ว่าสองตัวเนี่ยเขาอยู่เรื่อยแม่นบ่ครับ
เขาอยู่เรื่อยเขาสองตัวด้วยมาสองตัวนี่เขาดี
อืมถ้ามี YouTube เข้ามาไทยคือสิได้ดีเนาะช่วงนั้นเนาะ
ครับ
แม่นแล้วอยู่กลางดงกลางป่า <laughs> คนเขามาบ่ถือ
เออ
ทางก็โอ้ย ว่ามันสิออกไปบ่ได้
อืม
คิดยากบัดสิออกไปอยู่ในยันรถติดลมไหมครับ
อ่าบ่ติดดอก
บ่ติดดอกมันแก่แล้ว
เอ
เออ้
ยยันแต่รถติดลม
อ๋ออ๋อโชคโชคโชค
เพราะทุกคนคนแล่นประจำ
ทางกันหลุมหลาย
มื้ออื่นเนี่ยอืม
นะครับ ส่วนทางด้านนี้ก็คือคุณพ่อของอาจารย์น้อยเนาะครับสวัสดีครับคุณพ่อครับ
อืมสวัสดีครับ
เอาเป็นจังไดครับคุณพ่อได้ฝันดีบ่เนาะครับงวดนี้
บ่มีบ่มีได้ฝันหยังเลยมีแต่มาเฟิงนี่ล่ะ
อ๋อมาเพิ่งลูกชายเนาะครับ
ครับ
เพิ่งอาจารย์น้อย
อืม
ครับผม นึกว่าคุณพ่อฝันดี
บ่
โอ้แสดงว่า เน้นตัวนี้เลยครับ
คืนนี้ก็ฝันดีเด้ฝันว่าเงินเต็มเงินแม่อยู่เด้คนเต็มกินเหล้ากันเบียร์กันเด้ก็สิบ่ได้โชคใหญ่กันเด้หวะ
อืม เอาบ้านเลขที่เพิ่นเท่าใดเนาะครับบ้าน
บ้านเท่าเลยยังห้าห้าสามสองเด้
ห้าสามสองแน่กับวนเวียนวนเวียนอยู่ที่ห้าสองคือเก่าเหรอครับ
เออมันก็เข้าเข้ากันเด้ มันเวียนอยู่นี่ล่ะเออ เออรถเวียนอยู่นี่ล่ะห้าสองเออ
ครับ วนเวียนอยู่ที่ห้าสองคือเก่าเนาะครับ
เออ เอออืม
ครับบ่แน่บ่แน่ครับ
อืมลองมึง
วันนี้อาจารย์น้อยเพิ่นฝันดีเด้บัดนี้
เออฝันดีอยู่
อ๋อ
มื้อนึงนี่ก็ก็ฝันมื้อนึงก็ฝันว่า หมอแทงเข็มมาสั่นแทงเข้าโตเนี่ย เลือดเต็มโอ้เข้าอีกแล้วเลยซั่นดอก มื้อเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยฟันเขาจะแทงบ่เข้าเด้บัดนี้เขาแทงเข้าเลือดเต็มโตนะงวดมื้อนึงเนี่ย
ครับ
อืมงวดนี้
ครับผม
งวดงวดผ่านมาหั่นน่ะ
งวดที่ผ่านมา
โอ้
อืม มะ
งวดนี้ก็ฝันดี
งวดนี้ก็ฝันดีว่าเงินอ่าคนเต็มเรือนแม่ซั่นเนี่ย
อื ม
เห็นเบิด
ห้าสามสองก็อยู่ที่สาอาหาสองคือเก่านะครับ
อืม อาห้าสองคือเก่า
ถ้า
อืม
ตัดเลนก็เป็นหาสองคือเก่าหาสองหาสาม
อา อา
นะครับ
อืมเนี่ยตัวนี้ละ ซื้อมึง ถือมันโชค
ครับ
มันหนีไกลกันดอก
เอากับ
ครับ
ฟังกันนะครับเด้อเอฟซีครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะพาไปเบิ้งนะครับ
ครับครับครับ ครับครับ อืม
เอฟ ซี ไปเบิ้งนะครับซึ่งที่เพิ่นเฮ็ดไว้นะครับก็ยังอยู่คงเดิมนะครับเนาะโดยที่บ่มีผู้ใดมา แต่ต้องเลยนะครับ ข้างก่อนๆมา ศูนย์เจ็ดห้าก็ออกห้าเจ็ดศูนย์นะครับเนาะ ส่วน ต่อมาก็คือ สองเจ็ดห้าหรือว่าสี่เจ็ดห้านี่ก็เพิ่นก็ว่าเป็นสองเจ็ดห้าหรือเป็นสี่เจ็ดห้าในงวดที่ผ่านมา เลขกับสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่หนึ่งกันยายนหกสี่ก็ออก สี่เจ็ดห้านะครับ นี่ครับงวดปัจจุบันนะครับงวดวันที่ สิบหกกันยายนหกสี่เนี่ยนะครับเนาะเอาเบิ่งกันนะครับเด้อ เอฟ ซี ครับมักตัวใดชอบตัวใด แต่ว่าอาจารย์น้อยเพิ่นก็บอกว่า ห้าเจ็ดสองนะครับห้าเจ็ดสอง หรือว่าเจ็ดห้าสองอยู่ประมาณนี้นะครับซึ่งอาจารย์น้อยเพิ่นก็ฝันดี ฝันว่าคนเต็มบ้านของคุณแม่ของอาจารย์น้อยนะครับซึ่งบ้านเลขที่เพิ่นก็คือ ห้าสามสองนะครับก็อยู่ที่ห้าสองคือกันนะครับเด้อ เอฟ ซี ครับอยู่ประมาณนี้นะครับ เอาสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดมักท่านใดชอบก็หยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ สิบหก กันยายนหกสี่นี่ไว้นะครับ แต่ว่าอาจารย์น้อยเพิ่นก็เน้นอยู่ที่สองตัวก็คือห้าสองสองห้านะครับ แต่ว่าส่วนสามตัวนั้นห้าเจ็ดสองหรือว่าเจ็ดห้าสองนะครับ เอาอยู่กับดุลยพินิจของ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับถ้ามักถ้าชอบก็หยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่สิบหกกันยายนหกสี่นี้ไว้ นะครับซึ่งทางช่องไม่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันสิ่งอื่นแต่ประการใดเด้อครับเด้อ สนับสนุนให้ เล่นฉลากกินแบ่งรัฐบาล เท่านั้นนะครับ เอาสำหรับตัวเลข แนวทางก็คือห้าเจ็ดสองนะครับ เจ็ดห้าสอง นะครับก็สลับเล่นเราเด้อครับเด้อ สลับเล่นตัดเล่นสองตัวบนล่างกลับด้วยนะครับ เพื่อไว้นะครับเด้อ เอฟ ซี ครับเพื่อไว้ ซึ่ง บ่มีผู้ใดสามารถที่จะยังรู้ได้ว่าสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่สิบหก กันยายนหกสี่นี่จะออกตัวใดนะครับ ซึ่งอาจารย์น้อยเพิ่นก็ให้ไว้เป็นแค่แนวทางในการจัดซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ซึ่งในครั้งที่ก่อนๆมาเพิ่นก็เคยถูกเคยได้มา แต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้ซื้อหลายนะครับแล้วก็บ่มี YouTube ช่องใดเข้ามานะครับ ซึ่งแอดเองก็ได้เข้ามาเป็นช่องแรก นะครับ ซึ่งเพิ่นอยู่ในกลางดงกลางป่ามาก็ลำบากลำบากครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ ทางก็แทบจะไปบ่ได้แต่ว่ากลับออกไปจักแอดจะออกไปได้บ่ ถ้าออกบ่ได้ก็ ถ้าเป็นจังสั้นก็ส่งสิได้หารถมาลากออกละครับเพราะว่าเป็นทางหลุมทางบ่อ นะครับ แต่ว่าก็ได้อดทนมาเพื่อ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ เอาก็หยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไว้นะครับ เอฟ ซี ครับเพื่อใดเพื่อถูกกะ มาเบิ่งมาเยี่ยมมาชมอาจารย์น้อยนำกันนะครับ หรือว่าอยากจะช่วยเหลืออีหยังเพิ่นก็ค่อยว่ากันอีกเทื่อนึงนะครับเนาะถ้าฉลากกินแบ่งรัฐบาลงวดนี้เข้าของเพิ่นอีก ซึ่งเพิ่นก็เคยเข้ามานะครับ สี่เจ็ดห้า เพิ่นก็ได้ศูนย์ห้าเจ็ดเพิ่นก็ได้แต่ว่าบ่เข้าตรงนะครับเนาะเข้าทั้งสามตัวแต่ว่า จะบ่ค่อยเข้าตรงแล้วงวดนี้จะเข้าตรงอีกบ่หรือไม่นั่นก็อีก อย่างหนึ่งนะครับ ซึ่งสองตัวเพิ่นก็บอกว่าเพิ่นได้มาหลายงวดนะครับเนาะแต่ว่าเพิ่นก็ได้ เทื่อละเล็กละน้อยนะครับ ซึ่งเพิ่นก็ บ่เล่นหลายนะครับเพิ่นเล่นเทื่อละเล็กละน้อย นะครับ เอาจึงได้แกพินิจพิจารณาเบิ่งได้ครับเด้อ เอฟ ซี ครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ ไม่แน่นะครับเพิ่นปฏิบัติอยู่กลางดงกลางป่า อาจเจ้าที่เจ้าทางหรือว่าเจ้าเทพเจ้าภูมิเพิ่นเทวบุตรเทวดาอารักษ์มาซอยเหลือเพิ่นนะครับ บ่แน่ครับอาจจะเข้าอีกนะครับงวดนี้เพิ่นก็ว่าเพิ่นฝันดีคักนะครับ ซึ่งเพิ่นก็ฝันว่า มีคนเต็มบ้าน ของคุณแม่ของอาจารย์น้อยเองนะครับ ซึ่งบ้านเลขที่เพิ่นก็คือห้าสามสองนะครับ แต่ว่าก็จะมา อยู่ ค่ายๆกันก็คือห้าสองสองห้านี่เนาะครับเนาะหรือว่าจะเป็นห้าสามสอง ตามบ้านเลขที่ ก็พิจารณาเอานะครับเนาะ นี่สิว่าหลายตัวอีกเนาะครับเนาะซึ่งอาจารย์น้อยเพิ่นก็บอกแค่เท่านี้เด้อครับเด้อ ห้าเจ็ดสอง หรือว่าเจ็ดห้าสองเจ็ดสองห้าประมาณนี้นะครับ เอาวิเคราะห์เอาครับ เอฟ ซี ครับถ้ามักถ้าชอบก็หยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไว้เลยเด้อครับเด้อ เอาถ้าบ่มักบ่ชอบก็ผ่านนะครับ เอานี่แหละครับ เอาก็ สำหรับมือนี้ก็ขอขอบบุญขอบคุณ อาจารย์น้อยนะครับ ที่ให้แนวทางขอบคุณครับ ที่ให้แนวทางไปฝาก เอฟ ซี ครับขอบคุณครับคุณพ่อครับผม สำหรับคลิปนี้ก็คงจะขอยุติการให้ทำไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับเด้อ เอาก็ขอให้ทุกท่านโชคดี พิเคราะห์ ตัวเลขแนวทางให้ถึกนะครับให้ได้โชคได้ลาภนำกันในงวดประจำวันที่สิบหกกันยายนหกสี่นี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขสวัสดีครับผม